แตงโมโกโก้ปั่น อนุญาตให้ผมมีภรรยา2คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปรบมือครับ ตอนแรกอะที่เห็นแพร add มาหน้าตาแบบน่ารักด้วย เห็นแล้วก็แบบชอบเลยอะไรเงี้ยแบบจริงๆแต่มาเนี่ยเราบอกแพรเลยว่าเราชอบอะแบบหน้าตาดีอะ
เหรอ
คำเตือนคลิปวิดีโอ
Hello, we from my guest in Thailand to talk about getting Florida,
นี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบ คายพฤติกรรมล่อ แหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน
house,
ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้
กด sub ให้กูด้วย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยากจะบอกทุกคนว่าสีภรรยาของผมแตงโมโกโก้ปั่น อนุญาตให้ผมมีภรรยา2คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปรบมือครับ
ตอนไหน
บอกกูเมื่อเช้าทำไมแล้วมึงจับได้ไง
เออจริงอยากให้มันมีจริงๆแหละ
โอเคนะครับผมก็คือน้องแพร R1 นะครับซึ่งเขาได้คือคุยกับผมไว้ประมาณเป็นเดือนแล้วแหละแต่วันนี้ผมจะมาลองเปิดตัวให้เขาเจอกันครั้งแรกแล้วทำการถ่ายคลิปผมตกลงกับทางน้องแพรแล้วว่าถ้าเกิดว่าจะคบกับพี่ก็คือน้องต้องรับได้ในทางโลกโซเชียลแล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าอะไรคุณต้องยอมคนที่มาก่อนแล้วเราก็จะให้ความรักของเขาเท่าๆกันตอนนี้ผมอยู่พัทยาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแฟนผมกับแฟนใหม่เขาจะเข้ากันได้หรือเปล่าโอเคงั้นไปดูเลย
เหมือนกูไหม
ลองดูดิ ถูกต้องครับคนมาทีหลังก็ต้องเด็ดกว่าอยู่แล้วหมายถึงหน้าตาเพราะว่าคนมาก่อนเราเลือกไม่ได้นี่เพื่อเอาว่านะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองคนนี้เขาเจอกันแล้วเขาจะรับกันได้หรือเปล่าเจอกันไป น่าจะใช่เปล่าวะมึงว่าใช่ป่ะ
ใช่เลย
<laughs> ไม่คือต้องเอ้า
อะไรแล้วมึงจะหัวเราะทำไม
ไอ้เหี้ยคือมึงก็ต้องโทรเช็คไงไอ้เหี้ยว่าเขาใช่หรือเปล่าไงมึงก็ใจว่ามาทีหลัง
ก็เขาบอกว่าเขาใส่เสื้อสีฟ้า
ก็เนี่ยมึงว่าใช่ปะล่ะมัดโบเนี่ย ใช่ป่ะบุ๊กดูดิ
นั่นไงมัดโบเสื้อขาว
โอเคเดี๋ยวลอง
ดูดิใครจะรับ
คือกูเขินนะว่าคือกูต้องนิ่งๆไว้ก่อนนะนึกภาพปะ คือกูไม่อยากโชว์แบบในศักยภาพในความเป็นแจ็คแปปโฮคือมันจะ dark เกินไปเราอยากจะเจอแบบเขาแบบ soft ๆอ่ะเดี๋ยวลองโทรหาเขาก่อน
ค่ะ
ฮัลโหลครับใช่น้องแพรหรือเปล่าที่ยืนอยู่เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยรถพี่เนี่ยเปิดอยู่
อ๋อเนี่ยเหรอพี่แจ๊คเหรอ
ใช่
เขาต้องนั่งหลังอ่ะ
มึงอะนั่งหลังไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ลงไปรับเขากันแป๊บนึง โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
เจอกันแล้วไงนี่ไงแฟน
อ๋อ
เฮ้ยมึงหวัดดีเขาย่างไอ้สัตว์มึงหวัดดีก่อน
สวัส
ใจเย็น
เหี้ยเดี๋ยวก็เอาส้นตีนไอ้นี่ให้
ดีแล้ว ใครนั่งไหน
เอาถามได้ไงครับท่านผู้ชมครับดูดิใครนั่งไหนคือมึงต้องนั่งหลังไงเข้าใจไหม
เดี๋ยว แพ้นั่งบนหลังคาก็ได้
ไม่ต้องให้เกียรติเขาก่อน ให้น้องมองอยู่นี่เลยมาเราก็ต้องอย่าไปทิ้งแฟนเก่านะครับเพราะว่ามานี่อย่าไปไหนแล้วมาขึ้นตรงนี้
ปิดประตูให้
โอเคนะผมตอนนี้เราก็ให้แก่ขึ้นรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องแพรนั่งหน้านะครับคือให้เกียรติผู้หญิงอะ
แพ้นั่งตักไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดิ นั่งตักแล้วแบบ นั่ง
จะนั่งนี่ก็ได้
มองอะไรวะมีเมียสองคนอ่ะทำไมอ่ะ ฮะผมมีเมียสองคนได้ไหม
ได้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 
ได้นะอย่าไปบอกใครนะ
ได้ได้
มาดูพี่มาดูก่อนมาเนี่ย
ไม่ใช่คนนี้เมียพี่
ก็รู้แล้วนี่แฟนใหม่ผมจะปรับความเข้าใจกันเพราะว่าเขาเจอกันครั้งแรก
พี่หล่อขนาดนี้เลย
แต่มันลำเอียงมากเลยอ่ะหนูมาก่อนมันไล่หนูมานั่งหลัง
เหมือนเข้ากันเลย ทำไมอ่ะ
ไม่เราต้องให้เกียรติคนใหม่นึกภาพว่าพี่
พี่ นี่เขาซื้อดูคาตี้ให้เลยนะ
เราต้องให้เกียรติคนใหม่ไงพี่นึกภาพว่าเดี๋ยวเราไปพาน้องทั้งสองคนนะครับไปเที่ยวนะครับลองดูว่าจะสนุกแค่ไหนแล้วเราไปเจอกันไป
โอเคครับ
โอเคครับตอนนี้เพื่อนๆเราเห็นแบบว่าพี่เขาให้อาหารหมาอะไรเงี้ยเราก็แบบน่าสงสารมากเลยป้าไปไหนอะ แป๊บนึงดิไปไหนให้อาหารหมาเหรอ
พอดีได้ขนมมาผ่านมาก็เลยเอาให้
อ๋อเอ้ยไอโมตังมาดิมาช่วยป้าเขาหน่อยต้องเป็นคนยังไงอะครับถึงจะต้องรักสัตว์อะครับดูดีทั้งหน้าตาดีแล้วก็นี่ด้วยอะครับ
ให้ถึงแพ้ใช่ไหม
ก็
รักสัตว์
หมายถึงทั้งสองแหละ
รักสัตว์
หมายถึงทั้งสองคนแหละนะทั้งสองคนแหละ
รักสัตว์ ใช่เรารักสัตว์
ผมจะไม่ทำเองนะผมจะให้ตังสีภรรยาทั้งสองคนเท่าๆกันนะครับเพื่อที่แบบไม่เป็นการที่ไม่ลำเอียงนะครับอ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะลูก
คนละ 100เดี๋ยวก็ให้ป้าเขา
ให้มีความสุขนะคะลูก
ว่าแต่ป้ามีขนมปังสัก3 ชิ้นไหมผมให้หมา
เหลืออันเดียวหมดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบจิตใจสาวๆทั้งสองคนเนี่ยจะรักหมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะเข้ากับผมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเข้าเรื่องนี้ได้ทุกคนก็อย่างอื่นอาจจะเข้ากันได้ โหอย่างเงี้ยชอบเลยอะแบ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 ะเนี่ย ดูคนแรก
แย่งกันต้องคอยคุมมันนะลูก
ตอนนี้ผมก็ได้พานะครับทั้งคู่นะครับมาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งแถวพัทยานะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทดสอบจิตใจเขาเว้ยเราเดินไปแล้วเราก็ล้มเราลองดูว่าคนไหนเขาจะช่วยเราเราจะดูจิตใจของแต่ละคนดูไป
เจ็บไหม
ดูดิครับเพื่อนๆดูดินี่คือการทดสอบจิตใจแฟนนะครับคนที่เป็นแฟนใหม่ห่วงใยเรามากกว่าครับดูแต่เป็นคนที่เป็นแฟนเก่าดิครับคือแบบไม่สนใจอะไรเราเลยอะอย่างนี้คือเราต้องทำยังไงครับ น้องแพรอยากกินอะไรครับ
อะไรก็ได้ค่ะที่เขาแนะนำพี่แจ๊คอยากกินอะไร
อะไร เป็นโกโก้แล้วกันพี่ชอบโกโก้นะเอาโมอะไร
สตรอเบอรี่
โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือเขินแล้วเราต้องแอปหน่อยๆนะก็คือแบบว่าเราอย่าไปโชว์ dark ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแฟนใหม่รับไม่ได้ว่าแจ็คแปปโฮเป็นคนอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยกินหรือยังครับ
อร่อย กินแล้วค่ะ
ลองชิม เป็นไงครับหวานไหม
หวานมากค่ะ
มันต้องชิมนี้ต่อนะ1 2 3เฮ้ยตัวเองเดี๋ยวเขาตักให้ไม่ต้องตักเดี๋ยวหาว่ารักไม่เท่ากันอีกอะไรเงี้ยอ่ะ เป็นไง
บูดบูด
ตัวเองกินกินกิน กินดิ
ทำกูเหรอ
เฮ้ยเร็วๆเอาส่วนน้องแพรครับค่อยๆกินนะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าแป๊บหนึ่งทีละคิวเอาถือดูนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ยยังแม่ขยี้ตีนกูดูดิ <laughs> สอบถามก่อนสมมติว่าได้เป็นแฟนพี่แจ็คก็อยากได้อะไรบ้าง
อยากได้เรือดำน้ำ อยากเป็น
ไปเป็นแฟนไอ้ตู่ไหม
ตู้อะไร
<laughs> ตู่แก ก็หลังจากที่เราได้กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาน้องโมกับน้องแพรนะครับลงไปข้างล่างดีกว่าแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเขียนทรายนะครับหวานๆตามสไตล์แฟนกันแบบ3 คนอะไรเงี้ยครับไป โอเคเดี๋ยว capture นะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้เนี่ยเขียนชื่อนะเป็นสักขีพยานนะครับว่า3คนเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคือผมจะเขียนชื่อผมก่อนเพราะว่าผมเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับแล้วก็จะเขียนชื่อแฟนคนแรกแล้วก็แฟนคนที่2ลงมานะครับโดยการจับมือเขียนโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกัน
ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้โอเคนะครับเราจะมาเริ่มเขียนกันแล้ว1 2 3โอเคนะครับเพื่อนๆดูสิมาดูเร็วเราไปยืนทางนู้นนี่ไงก็จะเป็นชื่อเราทั้ง3คนนะคือจะอยู่ด้วยกันตลอดเลยอ่ะ คืออยากจะถามว่าทำไมมึงไม่ค่อยพูดเลยวะคุยกันดิเอาคุย
อันนี้เขาเรียกควีน
ก็มาคุย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอเจ็ตสกีนะครับผมเราจะเช่าเจ็ตสกีแต่ว่าแตงโมเนี่ยผมต้องเป็นคนบอกว่าอย่างนี้เลยว่าเขาเป็นคนที่กลัวน้ำมากๆเพราะว่าจินตนาการอะไรสูงมากทั้งจระเข้ทั้งปลาฉลามส้นตีนอะไรก็ไม่รู้คือมันคิดได้หมดทุกอย่างเลยแต่ก็คือผมรู้มาว่าคนใหม่ของผมเนี่ยน้องแพรเนี่ยเขาไม่ได้กลัวอะไรเลยเขาเป็นสายบู๊ คือเขาเป็นนักแข่งนักบิด R1 มาก่อนอ่ะไปเดี๋ยวรอเจ็ตสกีแล้วก็เดี๋ยวไปรอดูว่าจะเล่นยังไงเดี๋ยวให้โมเป็นคนถ่ายคลิปอยู่บนบกแล้วเราก็ไปเล่นกัน2คนโอเคไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เจ็ตสกีมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปขับกับน้องแพรนะครับ2ต่อ2กลางทะเลแบบไปติดเกาะอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยไอเอ๋อมันไม่กล้าขึ้นไงมันกลัวพวกจระเข้ปลาฉลามอย่างที่บอกไปแหละงั้นเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้นะพร้อมยัง
พร้อม
ไป let's go อะไรนะ
ลุย
ครับผมแจ็คแปปโฮนะครับ เฮ้ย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  เฮียไม่จะคว่ำ ตอนแรกอะที่เห็นแพรแอดมาหน้าตาแบบน่ารักด้วย เห็นแล้วก็แบบชอบเลยอะไรเงี้ยแบบจริงๆแต่แบบเราก็ไม่กล้าบอกแฟนเราไง
เหรอ
แต่มาเนี้ยเราบอกแพรเลยว่าเราชอบอะ
จริงวะ
แต่ว่าเราจะบอกเลิกแฟนเรายังไงดีวะไม่ให้น่าเกลียด
จะบอกเลิกเลยเหรอ
แล้วแพรรับได้ไหมถ้ามี2คน
ก็ได้แพ้ได้หมด
ได้เหรอชัวร์นะ
ตัว
รับได้เลยนะ
รับใจว่าโอ้ยโอ้ยความว่า
เฮ้ยเฮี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 ยโอเครับได้เราก็ไม่ได้บอกเลิกนะเวลาแบบไอโมไม่กล้าไปไหนอะไรเงี้ยเราก็ไป2คนเงี้ยเนาะ
เออ
อย่างเงี้ยโอเคกว่าเนาะ
ใช่แบบนี้แหละ
เราก็ไม่ต้องเลิกกันเนาะ3คนไปเลยเงี้ยเนาะ
ใช่
ให้แม่งเรือคว่ำตายด้วยกันทั้งคู่เลยคือกูว่ายน้ำไม่เป็นไงกูคิดว่ามันจะยกเลิกทริปแม่งเสือกไปกันสองคนไม่ให้กูไปแล้วใช้กูถ่ายวิดีโออีกแม่ง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
โอเคครับก็คือแบบว่าสนุกมากเลยอ่ะเออเป็นไงบ้างทำไมไม่ลงไปเล่นกับเขาอ่ะ
กลัว
ทำไมต้องกลัวคนนี้ไม่เห็นกลัวเลยเดี๋ยวต้องติวกันหน่อยนะสอนยังไงไม่ให้โมกลัวอย่าเศร้านะถ้าไม่ได้เล่นอ่ะรู้ป่ะจะเศร้านะเว้ย
ไม่ชอบ เออ
ไม่ต้องเศร้านะ เดี๋ยวไปกันต่อดีกว่า let's go
คือเค็มมากตอนนี้
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เดี๋ยวพาน้องแพรไปส่งที่บ้านเนาะน้องแพรก็คือบ้านอยู่ที่พัทยาหรือว่าไง
ใช่ค่ะบ้านแพรอยู่พัทยาเลย
เคยเป็นแฟนฝรั่งปะ
ไม่เคย
ก่อน นี้ไม่เคยเหรอ
จะฝรั่งไม่ใช่สเปค
ของใหญ่กินเราไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ชอบ
แล้วถ้าอย่างนี้เราก็ต้องอยู่ด้วยกันไม่ได้ดิถ้าเกิดว่าทนของใหญ่เลยไม่ได้เงี้ย
อะไร
หมายถึงใจ
อ๋อเป็นคนใจใหญ่เออ
ถูกต้องผมเป็นคนใจใหญ่ไงก็คือสนุกสนานเนาะวันนี้
ใช
เดี๋ยว่วันหลังมาหาใหม่นะรู้ปะ
ได้เลยเปิดบ้านต้อนรับ
รู้สึกว่าโอเคไหมวันนี้ที่มีแฟนหล่อๆเงี้ยได้ขับเจ็ตสกีได้อะไรรู้สึกโอเคไหม
รู้สึกโอเคเพราะพี่แจ็คน่ารักทรงผมน่ารัก
อย่ากัดฟันดิอย่ากัดฟัน โอเคไปเดี๋ยวเราไปเปิดประตูส่งน้องแพรลงดีกว่า โอเคครับน้องแพรครับลงเลยครับ
ขอบคุณมากนะ
คนไหนคุณแม่คนนู้นคุณแม่เหรอครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีลูก้
โอ ยสวัสดีครับ
โอ้จ้าโอ้ตาโอ้ตายตายลูกโอ้ตาโอ้จ้าจ้าจ้าโอ้ยจ้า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 
โอ้ ย คุณแม่โอ้ย โอ้ยดูที่โอ้โหคุณแม่ต้อนรับอย่างดีอะครับ
โอ้ตาจ้าจ้าจ้า
โอ้ยผมเป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคหล่อลูก
สวดทรงอะไรเงี้ยผมได้นะมาดได้อะไรได้นะ
ได้หล่อโอ้แม่ก็สวย
สุดใช่ไหม แม่ก็สวยนะยืนข้างๆกันนี้เป็นไงพอไปกันได้ไหมอย่างนี้แม่
ได้ค่ะได้ลูก
อย่างนี้ได้อยู่นะโอ้โหเป็นไงล่ะครับดูดิครับท่านผู้ชมขนาดแบบคุณแม่ก็ยอมรับได้ครับคิดดูดิครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จบกันในเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงเราไปติดตามกวนส้นตีนได้ต่อที่ช่องสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมอ่ะโอเคเราเจอกันเฮ้ยอะไรวัยรุ่นอะไรเฮ้ยทำไมวะพวกนู้นอ่ะเฮ้ยรถใคร
โอ้จ้าจ้าจ้า
มาดิ
วะ ใจสักดวงไม่มีเลยไงวะ
เออถอดเลย
วัยรุ่นแถวเนี้ย
อะไรอะไรอะไรเมื่อกี้อะไรทำอะไร
เปล่าพี่
ฮะ
เปล่าครับ
ทำอะไร
เปล่าพี่ เมื่อกี้มันอะไรมันติดใช่พี่มันไม่รู้ไป
เอาละ อ๋อนึกว่าจะมีอะไร
ไม่รู้ แม่ผมจะโดนแล้ว โอเคไป